เรามาจอดรถที่ทุ่งโปร่งทองนั่งมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะคะ มาแล้วค่ะ อ่าขึ้นเลยขึ้นเลย เดี๋ยวพี่นั่งข้างหลังเดี๋ยวพี่จะถ่ายภาพ นั่งมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะคะ นั่นนั่งมอเตอร์ไซค์ไปแล้วนะแม่ของเรานี่นะคะ เราจะไปเที่ยวทุ่งโปร่งทอง ค่ะ มาไปเลยไปเลยไปเลย จ้าไปตรงนี้นะคะ ใช้เวลาไม่นานก็มา พ่วงรถพ่วงพาเรามาที่ศาลาตรงนี้นะคะ เป็นศาลาเทียบเรือบ้านแสมผู้ เทียนอ๋อ ตอนนี้จะเดินท่องเที่ยวแล้วนะคะ ทุ่งโปร่งทองน้อยหันมาสิคะ กำลังจะเดินไปชมทุ่งโปร่งทองนะคะ ตรงนี้ต้องขึ้นสะพานถูกต้องไหมคะ เดินออกกำลังค่ะ ทุ่งโปร่งทองนะคะ
ครับฮัลโหลวันนี้มาเที่ยวทุ่งโป่งทองกับคุณพ่อคุณแม่นักท่องเที่ยวของผมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
น่ารักมากเลยคู่นี้ครับผม
ค่ะอันนี้เจ้าของทัวร์นะคะ
ครับ
หัวหน้าทัวร์คุณธาดาค่ะจ้าอากาศของท้องทะเล
ครับ let's go
ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำลงนะคะ น้ำลง ค่ะ
อ่ะอ่ะไป
อ๋อโอเค
ค่ะ
ระวังจะโดน
ค่ะ ร่มรื่นดีนะคะ
ค่ะ ทุ่งโปรงทองค่ะ
เรื่องพืชพืชศาสตร์พืชศาสตร์นะคะ โกงกลางใบเล็กค่ะ มีรางวัลให้ความรู้ด้วย ระหว่างทางก็ มีนักท่องเที่ยวมาชมธรรมชาติที่นี่ และศึกษาธรรมชาติของทะเลค่ะ โอ้ทะเล
เออ ปู่สีน้ำ
คือต้นโปร่งทองค่ะโปร่งทองไม่ใช่โปร่งนะคะโปร่งปโรงงอโปร่งโปร่งทองมีทั้งดอกเล็กๆนี่คือบรรยากาศของทุ่งโปร่งทอง ระยองฮิ
ครับพาสมาชิกทัวร์ทุกท่านมาชมทุ่งโป่งทองยาม วันนี้มายามสายหน่อยนะครับผมเนาะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณจ้ะ นี่คือบรรยากาศ ดีๆสวยๆสดชื่น ของทุ่งโปร่งทอง จ้าจ้าจ้าเห็นละเห็นละรู้ละ โอเคค่ะบรรยากาศดีๆที่ทุ่งโปร่งทอง
ไปเปลี่ยนท่าหน่อยครับกอดคอหน่อย
จังหวัดระยองค่ะ หน่อย
มาคุณแม่น้อยเร็ว
กล้องแม่สวยค่ะแม่ไปเลยค่ะ
บรรยากาศดีๆแบบนี้ที่
ทุ่งโปรง
ทุ่งโปร่ง
อ่ะแม่แม่
ทอง
ทอง
แม่อยู่นี่
ระยอง
ระยอง
เออนะสวยมาก
ค่ะ
เย้
เย่เย่